ศอ.รส.จึงขอเรียกร้องให้กรรมการปปช.พิจารณาดำเนินคดีและมีคำวินิจฉัยต่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในกรณีโครงการรับจำนำข้าวอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย โดยไม่เลือกปฏิบัติเป็นสองมาตรฐาน ศอ.รส.จึงขอเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาและมีคำวินิจฉัยต่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในกรณีการก้าวก่ายหรือแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีอย่างตรงไปตรงมา
การออกแถลงการฉบับที่ 1 ของศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย ครั้งนี้ ทำให้เกิดการโต้ตอบและวิพากษ์วิจารณ์จากองค์กรอิสระที่ถูกพาดพิง โดยปปช.และศาลรัฐธรรมนูญต่างพร้อมใจกัน ออกแถลงการตอบโต้ศอ.รส.ในวันรุ่งขึ้น ซึ่งปปช.ยืนยันการไต่สวนของปปช.อยู่ภายใต้การคุ้มครองของรัฐธรรมนูญ จะไม่มีการกระทำตามอำเภอใจใช้หลักเหตุผลหลักกฎหมายและหลักความเท่าเทียมกันอย่างเคร่งครัด ปราศจากอคติ แม้จะมีการข่มขู่คุกคามหลายครั้ง แต่คณะกรรมการปปช.ก็ไม่เคยท้อถอย ละทิ้งต่อการทำหน้าที่ตามหลักนิติธรรม จึงเห็นว่าการออกแถลงการดังกล่าวหมิ่นเหม่อาจเป็นการแทรกแซงจากฝ่ายบริหาร ส่วนศาลรัฐธรรมนูญก็โต้ตอบด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวมากกว่าปปช.โดยระบุการออกแถลงการของศอ.รส.เป็นการคุกคามก้าวล่วงการใช้ดุลพินิจของตุลาการทำลายชื่อเสียงความน่าเชื่อถือ และเป็นการกระทำนอกเหนืออำนาจหน้าที่ตามพรบความมั่นคง ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยว่า หากการดำเนินการของศอ.รส.กระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ จะพิจารณาดำเนินตามกฎหมายต่อไป ด้านเลขาธิการกปปส.ระบุ การที่ศอ.รส.ออกแถลงการเป็นการกระทำมิบังควร และประชาชนยอมรับไม่ได้ พร้อมทั้งตั้งคำถามถึงนายกรัฐมนตรีว่าเหตุใดจึงปล่อยให้ศอ.รส.ออกแถลงการในลักษณะเช่นนี้ ขณะเดียวกันร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในฐานะผอ.ศอ.รส.ก็กล่าวว่าการแนะนำให้คณะรัฐมนตรีขอพระบรมราชวินิจฉัย หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเกินขอบเขตอำนาจ ว่าไม่ได้เป็นการก้าวล่วง เป็นเพียงข้อเสนอแนะที่ตนเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศ
มันเป็นการกระทำที่มิบังควร ไม่เคยมีใครทำกัน ผมต้องถามนะ ที่ให้ศอ.รส.ออกแถลงการอย่างนั้นเนี่ย ทำไมไม่รู้จักคิดบ้าง มันเรื่องอะไร ที่จะเอาปัญหาที่มีความขัดแย้งกันอยู่เป็นฝักเป็นฝ่าย แล้วไปกราบบังคมทูล
แล้วถามที่พวกคุณน่ะ ตะบี้ตะบันจะใช้มาตรา7น่ะ ราคาเคืองไหม แล้วมันทำไม่ได้ ของผมนี่เรื่องทำได้ทำไม ยึดแนวทางศอ.รส.เนี่ยฆ่ากันแน่
ทั้งนี้ผอ.ศอ.รส.ระบุจะออกแถลงการฉบับที่ 2 อีกครั้งหากไม่ได้รับการตอบรับในแถลงการฉบับที่ 1 แต่เมื่อมองกลับไปที่ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แสดงท่าทีหวั่นเกรงต่อคำแถลงแต่อย่างใด จึงต้องจับตาในวันที่ 23 เมษายนนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดประชุมเพื่อพิจารณาคำร้องของนายกรัฐมนตรีที่ขอเลื่อนเข้าชี้แจงคดีโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีออกไปอีก 15 วันซึ่งสถานการณ์ทางการเมืองก็จะเริ่มรุนแรงขึ้นมวลชนกลุ่มคนเสื้อแดงก็นัดหมายชุมนุมก่อนล่วงหน้า 1 วันคือวันที่ 22 เมษายนเพื่อรอฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญส่วนกลุ่มกปปส.เองก็เตรียมชุมนุมครั้งสุดท้ายเพื่อปิดเกมทางการเมืองซึ่งก็พร้อมที่จะแตกหักกันทั้งสองฝ่ายจึงต้องติดตามท่าทีของศอ.รส.ว่าจะตัดสินใจออกแถลงการอีกครั้งหรือจะกลับไปทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบ ควบคุมมวลชนทั้งสองฝ่ายให้ชุมนุมอยู่ในที่มั่นและปล่อยให้องค์กรอิสระทำหน้าที่ของตนบนพื้นฐานของกฎหมายปราศจากการแทรกแซงต่อไป เกตมณีแก้วผลึกทีมข่าวการเมืองสปริงนิวรายงาน